พบพ้อกับตี๋พระรามเก้าครับผม นี่ ได้ผลไม้ป่ามาให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งดู เบิ่งดู แม่นหมากหยังนี่
ค้อ
หมากหยังก่อน
ค้อครับ
กินจั่งใด เบิ่งดู อธิบายดู หาเทื่อพี่น้องคนทางต่างประเทศ คนภาคกลาง เพิ่นบ่รู้จักภาษากลาง เขาเอิ้นว่าหยังหมากค้อนี่
บ่รู้คือกัน
โอ้ย
เอิ้นอิหยัง
ปลาขอบ่แม่นติ หมากค้อ
หมากค้อ
นี่คันสุกนี่ หวานดีตัวนี้ บ่ายข้าวได้บ่
กินกับข้าวได้ครับ
มันก็โอ้ย โอ้โห คักแท้เนาะ
บ่แม่นธรรมดาเด้ครับ กินกับข้าวได้เด้เนี่ย เพิ่น แต่ละปีมันขายได้บ่เป็นหน่อยหมื่นนี่เนี่ยครับ ปีนี้ถือว่ามันออกหน่อยเด้อ
เบิ่งดู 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 ดกกะดกมันบ่ ใส่ดู เบิ่งหน่วยมันดู เอาหน่วยขึ้นมาจักห้าหกหน่วยมาให้พี่น้องเบิ่งกันดู หน่วยงามส่ำใดเนี่ย
มันดึงกันเลยครับ บักลำ บักหยังก็
คือบักลำไรแท้
เออ บักลำไย
เบิ่ง
ครับ แต่สะออน
หน่วยบักใหญ่เลย เอาเบิ่งเนื้อมันดู เนื้อมันดู เนื้อมันดู เบิ่งเนื้อมันดู พี่น้องรีวิวบักค้อเด้อครับนี่ บักค้อ เบิ่ง
ต้นนี้หมู่ 4 เด้อครับ อยู่หมู่ 4
มือคือปุ่มเลยครับ มือ
เฮ็ดงานหนักก็ไข่บวมไปหมดเลย เรียกกันเลย ค้อนตีมือเจ้าของก็มี
มา รสชาติเป็นไงครับ เปรี้ยวอมหวานบ่
เปรี้ยวอมหวานนิดๆ
บักนก
ร้านนี้คนชอบหลายครับ
คนมักกันบ่ โอ้ย พี่น้อง มึงหน่วย มึงหน่วย มึงหน่วยดู หน่วยบักค้ออีหลีครับนี่
เจ้าของเผลอบ่ได้นี่ หันมาเดี๋ยวต้องถุงนี่
<laughs> จิ้มแจ่วจักหน่อยเนาะ นี่เป็นอาหาร บ่แม่น เป็นผลไม้ป่าของคนอีสานบ้านเฮาเนาะ เด็กน้อย เด็กน้อยอีสานนี่ต้องฮู้จักดี หมากค้อ หมากตะค้อว่าซั่นว่า เอ้า แซ่บๆ